ครับ สวัสดีครับ พี่หนุ่มนะครับ ศุภโชค บำรุงพันธ์ครับ ปัจจุบันเป็นนักแบดทีมเอเจเล่ SBU ครับ เริ่มจากการที่จริงๆ ก็ชอบออกกำลังกายอยู่แล้วนะครับแล้วพอดีว่ากีฬาแบดมินตันเป็นช่วงเวลาที่เราจะเล่นเวลาไหนก็ได้นะครับแล้วพอดีช่วงโควิดไม่มีที่ไปครับ ก็เลยมีโอกาสได้มาร่วมซ้อมกับทีมพลชนะครับ ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของการตีแบดมินตันครับ การออกกำลังกายทุกอย่างก็คือได้เรื่องสุขภาพอยู่แล้วครับ แล้วก็เสน่ห์ของแบดมินตันนอกจากความสนุกการได้ออกกำลังกายแล้วเนี่ยก็คือมิตรภาพที่สวยงามครับ ความสำคัญของพี่น้องในทีมของเพื่อนร่วมการแข่งขันอันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ดีๆมากๆครับผม ที่วางแผนไว้นะครับ ก็ตั้งใจว่าจะรุ่นในประเภทรวมนะครับ ก็คือ 40-45 คู่กับพี่ต่อธิติพงษ์ลาโพนะครับ พี่หนุ่มซ้อมประมาณ 4 วันต่อสัปดาห์ครับ มี weight training 2 วันครับ อยากเชิญชวนนะครับ เพื่อนๆนะครับ พี่ๆน้องๆนะครับ ชาวแบดมินตันทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในประเทศไทยหรือต่างประเทศนะครับ เป็นโอกาสที่ดีนะครับ ที่เป็นรายการที่ใหญ่ที่สุด ต้องบอกว่ารายการใหญ่ที่สุดของแบดมินตันโลกสำหรับรุ่น senior อย่างเรานะครับ ก็มาจัดที่เมืองไทยแล้วนะครับ ถ้ามีโอกาสนะครับ ขอให้เข้ามาร่วมการแข่งขันนะครับ หากใครไม่มีโอกาสร่วมการแข่งขันก็เข้ามาเชียร์เข้ามาชมนะครับ 7-14 กันยานี้นะครับ ก็รับรองไม่ผิดหวังกับรายการนี้แน่นอนครับ ได้เจอกับนักแบดในตำนานหลายท่านแน่นอนครับ ขอเชิญชวนครับครับ